แล้วก็เรียงกันเรียงกันเลยให้เรียงกันเลย อ้าว สี่ ตัวเล็กให้ตัวเล็กห้า หก อ้าวตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เจ็ด แปด เอ้ยกินเก่งอ่ะ กินเก่งอ่ะ กินอ้อยยังไงวะเนี่ย กินอ้อยยังไงเนี่ย